เช็ค สาม อาการ คุณหมดไฟแล้วหรือยัง เช้าวันจันทร์ ไม่อยากลุกจากเตียง ไม่อยากไปทำงาน ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้บ่อยๆ คุณอาจกำลังหมดไฟ ภาวะหมดไฟหรือ Burnout Syndrome ไม่ใช่แค่เหนื่อยธรรมดา แต่เป็นความเครียดสะสมเรื้อรัง ที่ส่งผลกระทบทั้งกายและใจ สัญญาณเตือนที่ต้องระวัง หนึ่ง. ทางกาย นอนไม่หลับ เหนื่อยตลอดเวลา ป่วยง่าย สอง. ทางอารมณ์ สิ้นหวัง หงุดหงิดง่าย เบื่อหน่ายงาน สาม. ทางพฤติกรรม ไม่สุงสิงคน มาสาย ทำงานช้าลง หากมีอาการเหล่านี้อย่าปล่อยทิ้ง ลองหยุดพัก ทำกิจกรรมที่ชอบ เติมพลังให้ตัวเอง และที่สำคัญ อย่าลังเลขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ การดูแลสุขภาพจิตไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นเรื่องจำเป็น กดไลค์ถ้าเป็นประโยชน์ แล้วแชร์ให้คนที่อาจต้องการ